อ่า โอ้ยเข็บเข็บเข็บโอ้ยเข็บเข็บ <laughs> เติมพลังก่อน อ่ากำลังกบเป็นลมเนาะ อ่า อ้ายไปละไล่เบิ่งพี่น้องนี่เนาะ มันแมงไปเลย หนึ่งเซน สองเซน ฮึบ ตึ้ม ลองเด้อลองเหยียบไม่ดอกเด้อ เอาทางสร้างเพิ่นว่าต้องการไม้สี่แปดสิบเซนพี่น้องเอ้ยเนาะ สิบเซนสิไปเท่าไหร่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาเดี๋ยวไล่เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย อ่า ก็คือสิเพียงสิพออยู่ดอกเนาะตกเซนหนึ่งก็ ประมาณสองร้อยกว่าบาทพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า ปาโธพี่น้องเนาะ ตัดภาพมาบาดนี้ ก็เป็นภาพที่ หลังคา มากออกจนเบิดเลยเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่า อาบุญสังเกตเห็นเนาะ ไม่ นี่พี่น้องเอ้ย ดอกเบิดแหละ อ่าพอมาออกจะเห็นคักเห็นแน่พี่น้องเอ้ย อ่าบ่ฮู้ว่าจักเส้นเด้บานนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ให้สร้างเพิ่นไล่ให้เบิ่งอีกก่อน ว่ามันขาดจักเส้น ยังจักเส้น เนาะ ไปมามันสู่เบิดหลังเฮือนผู้บ่พี่น้องเอ้ย อ่า เอาก็ถือว่างบนำมาบุญก็ยังเหลืออยู่ สี่พันห้าร้อย ก็ลบ ไปซื้อสองเส้นของเช้านี่เนาะ สองแสนห้า ตกอยู่ประมาณสี่ร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเหลืออยู่ สี่พันเอ็ด บาทนี่พี่น้องเอ้ย เหลืออยู่ สี่พันหนึ่งร้อย เนาะ สิไป เบิ่งไม้เส้นมาให้ได้บาทนี่พี่น้องเอ้ย พอเบิ่งคักแล้วมันดอกมันผุมันพัง อ่าเบิดแล้วเนาะไม้ เส้น แถมมันบ่มีไม้ขาวตรงกลางอีกพี่น้องเพื่อนเพิ่นเนาะมีแต่ไม้เส้นยาวเลย อ่า เอาพี่น้องเอ้ยกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะสบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุขผู้สุขคน สบายดี เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจบุญเบิดทุกท่านเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวบุญสาละวันพี่น้องเอ้ย โอ้สร้างบ่ไหวแล้วเมาแดดเนาะ ฮะ ฮ้อนแดดบ่ อย่ามาเมาแดดซะดอก อ่า โอ้ยเข็บเข็บเข็บโอ้ยเข็บเข็บ เฮ้ย เอามันตายมันก็ไปได้นี่ อ๋อ โอ้ เย็บตัวใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยนี่ อ๋อโธ่ อ๋อมาถือหัวเพิ่นแล้วนี่ อ๋อถือหัวเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ย
ยังเจอของดีบ่
ของดีของดี จับบังก่อน
อ๋อโธ่
โอ้ถือหัวเล่าเลยอู้ตัว
โอ้โธ่ โอ้หัวขาด
อืม ถือหัวแตก โอ้
เข้าไปได้เฉยเนาะ
เออ
อุ้ย
อ๋อไปได้เฉย
หมูมีหัวไปได้เฉยนี่
ผมมีหัวไปได้เฉยนี่ อ๋อ
โอ้ธรรมดาได้นี่พี่น้องเลย
เออ
ตะขาบ
ธรรมดานี่ตะขาบ ตัวใหญ่เลยนี่พี่น้องไอ้ซ้ำมอด
ไอ้ หัวแล้วมุน
โพ่ง หัวมุนจะไปได้เนาะ
โอ้
อ๋อตัวใหญ่เลย
เอาขอโทษขออภัยเด้อ
โอ้ยโอ้ถือ
เพิ่นก็บ่ได้ตั้งอกตั้งใจเลยนี่พี่น้องเอ้ย
สงสัยไหม้หล่นทับเพิ่นมาจากเนาะ
แม่น อ๋อโตเบาสอนเนาะเราไปอยู่นี่ได้นี่พี่น้องเอ้ย
โอ้ เออ
อ่ามันบ่ตอดเราบ่กลางค่ำกลางคืนนี่
เก็บ เนาะ
เนาะ
โตบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเลย
อันตรายอันนี้
โอ้โธ่
เฮ้ยอันเพิ่นมากลงมาไปทางไหนเบิด
เพิ่นเมียนใช้เพิ่นเนาะ
เออ ประตูเราไปเฮ็ดได้นี่พี่น้องเอ้ย
อ่า อืม เอาสั่งเอา อ่าเติมพลัง โดยโดยโดย อ่ะ ไปให้ท่านนะก่อน อ๋อ เอาสั่งอ่ะเอ็มร้อยเอ็มร้อย อ่าเอาเอา <laughs> เติมพลังก่อน อ่ากำลังกบเป็นลมเนาะ อ่า อ่าไปละไล่เบิ่ง ไม้เฮาเบิ่งไงเด้อ บ่นี่ไม้นี่ตัวมันมันดอกมันยังนะตัวมันกาวาสิใส่บ่ได้นะ กาวาตัวมันดีเนี่ยก็เอาไว้ตัวนั้นมันกาวามันบ่บ่บ่คักนะนะ เพราะมันจักเส้นเด้อ อ่า
จะน่าจะ
จังไดจังไรให้เนาะให้ซื้อมาให้พี่น้องเลย โอ้เด้อ
อืม
อืม
เนี่ย
เบิ่ง
รถไฟนะ
ฮะ
รถเร่งนะ
เพิ่มพลัง
ใจครับใจ
โอ้ยหาเรากินกระต้มชาคนก่อน
เอา
เอาแม่ขนมปังนั่นแหละว่ามันกระต้มนะเห็นบ่
เอาสั่งเสียง โดยโดยเพิ่มพลังเด้อ <laughs>
ไอ้น้อยถือเช้าเช้าหาล้านนั่นนี่ขายมานี่นะ
แม่นบ่ ข้อยเห็นอยู่เขาลงเพจน่ะ
ได้ดีบ่
เออเช้าหาล้านเต็ม
เราต้องแกะออกมาเบิ่งบ่
ได้เอาได้เอ้ยมันหมดอันนั้นพู
เบิด
ปีหน้าพู
สองพันหก
เช้าหกพูมันหมด
แม่น
อืม
ไอ้น้อย
เอาเขาไปเรียกแลกกันอยู่ห้านค้านี่บ่
แม่นบ่แม่นบ่
แม่นต้องแลกร้านค้า
เห็นมันส่งส่งมาให้เบิ่ง
แลกห้านที่เขาส่งกันห้านใหญ่หั่นแหละ
เปิดไข่เบิ่งเล่นเนาะเออ
อืม
เปิดขายเบิ่ง
เช้าหาล้าน
สหาร้านกับป้าโถ
ขนมปาน
เออขนมปัง
ขนมปลามาจากท่าแขก
บ่เป็นของ บ่เป็นของบ่เพิ่งดอกของข้างเพิ่น
แม่นมาจากท่าแขกพี่น้องเอ้ยโดย
สบายดีปะลุง
อ่า เพิ่นไปเก็บไว้ใช้เบิดนี่ผู้บ่ข้างหลังผู้บ่ อ่าแล้วสังกะสีน่ะผู้เนาะ โอ้เด้พี่น้องเนาะเก็บเป็นระเบียบเรียบร้อยดีบ่ล่ะ อืม เก็บไปพี่เบิดพี่น้องระเบียบเรียบร้อยดีเนาะ โอ้ระวังจะตะปูเด้อบาดนี่พี่น้องเอ้ย น้องสอนก็ยังทะละมาแต่ อ่าตัดกล้วยไปขายพี่น้องน้องชายเพิ่นก็ได้ อ่า เด้พี่น้องเอ้ย อืม ต้องให้สร้างเพิ่นไล่เบิ่งว่ามีจักเส้นจักเส้นแน่ อ่า เพราะว่าเบิ่งตามาเบิ่งตาเปล่าของเทิงนี่โอ้หลายเส้นอยู่ อ่า เพราะว่าเฮือนเราบ่มีข่าวลายเนาะ
มันบ่มีบ่มีสิโยข้างนะ
บ่มีสิญัวข้างเคินเนาะ
แค่เลยบ่มีสิโยข้างเขามีสิโยข้างเออ มันก็สิแข็งนะ
นี่ต้อง ระมัดระวังเป็นอย่างสูงเลยเนาะ
อืม
อ่า
ไม่อ่อน
เดี๋ยวมีข้างในมีคันไดยาวแล้วเนาะกากาขึ้นซะเนาะ อืม โอ้พี่น้องเอ้ย ขึ้นไปเบิ่งด้านเทิงก่อน โอ้เห็นขี้เข็บเมื่อกี้ตกใจเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ใหญ่มัน เก็บตะปูแล้วพอเด้อโอ้นี่นี่นี่ ตลาดนี่รถ
ใส่ยางรถเด้อพี่จ๊ะ
สลายและหลุดอีก
เรียบร้อยแล้วประจักเจ้า อ่า เก็บเก็บไว้พอหาไม่กวดมากวดไว้อีก
บ่เป็นหยังดอกยาง
อ่า <laughs> เพิ่งขออนุญาตขึ้นเทิงก่อนเด้อพอเด้อ เบิ่งไม้ก่อนพี่น้องเอ้ย อืม เป็นลายเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะตัวใดใส่ได้ก็เอาไว้ ใส่กันตัวนี้นี่บ่ได้แล้วพี่น้องนี่เนาะ มันแมงไปแหละ หนึ่งเซน สองเซน อืม ตัวนี้นักแล้วตัวนี้ลงมาหอบอยู่ อืม เออพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวสร้าง สร้างอีกผู้หนึ่งเนาะสร้างแหล่พี่น้องเพิ่นกำลังมาแต่สวรรค์ เอาบุญที่ส่งกะโล สีกะโลไปให้สร้างเพิ่นก่อน บ่ให้เพิ่นบรรทุกมาให้เลยสองแก๊สพี่น้องเอ้ย ให้เขาถ่าย รูปกะโลไปให้สร้างแหล่ก่อน ให้เพิ่นบรรทุกมาให้ กะโลบ่พอพี่น้องเอ้ย อืม โอ้พวกเขามามองนี่เย็นเลยพี่น้องเย็นกะโล ใส่ละ เฟซบุ๊ก สร้าง
ส่วนหลาย บ่ได้เฮ็ดงานใหม่เนาะ บ่ได้งานปูน
อืม
เปลี่ยนเนาะตอนนี้ เปลี่ยนหน้าโตสำคัญ โตโตใส่กันลม เปลี่ยน สองเส้นเนาะ ไม่สองเส้น
เดี๋ยวชี้กะโลให้ก่อนพี่น้อง นี่เอ้ยเด้อฝากให้อ้ายแหลมเบิ่งให้แน่กะโล เอาสองแก๊สเด้ออยู่ห้าน อ่า ปทุมพร อยู่เซตม่วง อ่า ข้างหน้านี่ครับเปลี่ยนนี่เนาะ
ข้างหน้าก็เปลี่ยนไปเลยครับ บอลใส่พัดลมแล้ว
อ่าบอลใส่เป็นล่มเด้มันถ่วงน้ำหนักเนาะ
มัน
อ่า
มันห่างแน่กว่ามันนะ
มันห่างเนาะ
ห่างหลาย
อันเฮือนนี่นะครับ บุรุษและสาวปีเนาะ
พูดเลย
อ่า
เหยียบมันที่ถือรถน้องสอนนั่นเองแล้ว
นี่สร้างพลายเบิ่งก่อนเขาอยู่หลังห้านใหม่ใกล้นี่พี่น้องเลย อ่ามันบ่พอเท่าใดก็ว่า
โอ้ตัวใดตัวมันดอกนะเราตัดทิ่มเสริมใส่นะตัวใดมันพอใส่ก็ใส่ไป
โดย อืม พอได้ประหยัดงบไปนำแน่พี่น้องเลย
ตัวใดมันดอกแห้งเขาก็ตัดทิ้งก็เอาเสริมใส่
โดย อืม
อาจสิบ่หลายโตดอกมันหกโตนี่แหละ
โดย โดยโดย อืม แป๊บเดียวเนาะขาบแรงกับมุ้งแล้วก็แล้วแล้วเนาะใส่ตอกไม้ใส่
ใส่ใส่พัดลมแล้วก็
โดย อ่า ตอนนี้ก็เวลา เก้าโมงครึ่งป๊อกความคิดความรู้สึกของว่าสิบเอ็ดโมงได้นี่มันแดดร้อนเนาะ อ่า แต่ที่จริงเฮาเก้าโมงครึ่งพี่น้องเอ้ย ครับมื้อนี้ตื่นแต่เช้าเนี่ย
นั่นแหละ
<laughs> โอ้ย สมามืดมาเด้ทางนั้นเนาะ
โอ้ย
<laughs>
ตกบ่ตกบ่ยาก
โอ้ยฟ้าวไปตกบนอื่นก่อนเด้ออย่าฟ้าวมาทางนี้
อย่ามันแดดย่านได้ข้อยก็ดีเหมือนกันนะ
อ่า มันแดดแห้งมันฝนตกตอนแรงเนาะ
แดดแห้งตก
อืมถ้าตกตกมุงแล้วก็ก้อนเนาะ บ่ได้มาเปียกพี่น้องเอ้ย
แล้วเด้อ
อืมอืมเอาให้สร้างเป็นกบเป็นล่มให้ก่อนพี่น้องเอ้ย แล้วจากนี้ก็ มื้ออื่นก็ไปดำเนินการทางพุ่นเนาะ ก็ระวังถ่ายดินบล็อกแต่สิได้สาบก่อนแล้วเนาะอาสร้างเนาะ
แม่นเลยสิได้สามก้อนตัวได้บอลได้มันพาแล้ว
อืม
บ้านนี่ก็ว่าสิเฮ็ดก็ว่า
อ่า
อยากได้สองคนในน้ำก็บ่มีแน่
อ่า
ก็เลยเทคานทับอันน่ะ
น้ำประปากับมาม่า
แม่น
บาดมาบาดบ่เป็นเอาไง
เทคานทับวงกบแล้วก็
อืม
กันมาก่อแล้ว
ได้ได้ อ่า กำลังให้สร้างแหล่ บรรทุกเอ่อกะโหลมาให้สองแก๊ส
เออเพิ่นมาบ่ฮอดแล้วบ่
เพิ่นกำลังสิฮอดซิตะหมวกแหละ
กำลังออกเออใคร
ให้เพิ่นแวะซื้ออยู่หั่น
เออ
ส่งซีมาให้เพิ่นแหละ อ่าให้เพิ่นซื้อมาให้ก่อน พอดีแหละสิได้แล้วพร้อมกับหลังคาเลยพี่น้องเอ้ย
พอดีพอดีพอดีเลยหลังคาแล้วก็ ปูต่อเลย
<laughs> อ่าแม่น อ่า พอเพิ่นไปสวรรค์พี่น้องเอ้ยสร้างใหญ่เพิ่น อืม เก็บคักเด้อพอเด้อเหยียบเองเด้อ
จุบเลยโอ้ย
ให้ตะปูอ่าสนิมซับ อืม แบบเปิดลายโลเติบได้หั่นเนาะ สังกะสีเก่าก็ได้ใส่ได้ก็เอาไว้
โอ้เห็ด
อ่า
ทั่วก็ได้
เฮ็ดเรือนครัวเนาะ
แอมแอมแอมเด้
แอมแอมเนาะ
เอาแอมเอาก็ได้ตีเซนแอมพอดีแล้วทั่วพอดีแล้ว
แอมเรือนครัวเอาที่เช่นแอมเอา อืม ยังมีประโยชน์หลายอยู่พี่น้องเอ้ย
แอมเลยก็บ่ได้เสียมันอยู่ดี
อ่า โดย
ก็มี
แม่น
แอมห้องน้ำก็ได้นะ
แม่นห้องน้ำก็ได้เนาะ
แอม
ห้องครัว
แอม
แอมบ่นี้ออกมาพี่น้องเอ้ย บ่ว่าจูฟืนจูไฟ ยามฟ้ายามฝน อ่า ได้พอ <laughs> อ่า ลูกชายก็ฟ้าวไปหาเนาะ ไปกัดตัดกล้วยพี่น้องเอ้ย เพิ่นได้เงินมาพี่น้องเอ้ยเนาะพอได้แล้วเฮือนแล้วซ่าน่ะมาจ้ำมาหยังเนาะ อืม ยังกับโตในละบาดนี่พี่น้องเอ้ยโต ผาเนาะ โตผานี่ก็ เบิ่งก่อนเนาะทางงบประมาณเรายังบ่พอพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ผาเฮือนน้องเพิ่นมีอยู่ แปดพัน บาทพี่น้องเอ้ยเนาะ หรือว่าห้าล้านกีบเนาะ หรือว่าได้แผ่นสลากก็ประมาณ อ่าสี่สิบแผ่นพี่น้องเอ้ยประมาณนี้ อ่าเบิ่งเด้อช่างเด้อ อ่า อึบ อึบ อ่า เอออู้อยู่เทิงคือมีขี้ฝุ่นเนาะอยู่เทิงกันเนาะ อ่า อ่า
เรือนไก่ทาง มันก็เลยอ่า คุณ
อืม
เป็นประมาณสิบตัว
อ๋อโทษ
ประมาณสี่แปด
สิบโตนี่เกิดจากเบิดพอได้เนาะ
โอ้
อ่า
มันดอกแห้งเด้
อ่า
เป็นคือตัวนี้ตัวเส้นตัวนี้มันกับเบิดเลย
นี่เนาะ
ไม่สี่เมตร ไอ้รวมๆแล้วก็ประมาณสิบไปแล้ว
อ่า
บวก
ฮึบ ฮึบ ปึ้ม ของเด้อลงเหยียบไม่ดอกเด้อ
ลงลงไม่
โอ้
จับเจ้าพอเด้อ
อืม
ออกก่อน
พอแล้วก็ข้าแต่เก็บตะปูพี่น้องเลย
แล้วจะเก็บ เอาอย่างรถเหยียบตะปู
อืม อืม อ่า
ไปเช็คก่อนข่อยก็หมุนเข้ามาเลยทีนี้
อ่า
เนาะจะว่าเอสโมรีได้ปะจ๊ะ
เรียบร้อยแล้วเนาะ เขาจะดอกมีผู้อยู่ <laughs> เอาโอ้ยเนาะ เอาอดใจรออีกจักหน่อยจะได้เห็น
เป็นเป็นลมแล้วก็สิเปลี่ยน
อ่า
สี่สี่แปดเนาะ
ภาพ หลังคาใหม่พี่น้องเนาะกับน้องสอนเพื่อน อ่าตอนนั้นก็จะได้เห็นแล้วเนาะ อ่า ส่วนทางบ่าวบุญพันป่าพี่น้องกำลังไปหารถฟอร์ด แท็กเตอร์เนาะมาไถมาปรับหน้าดินให้กับน้องท่าน้องมาอยู่พี่น้องเนาะ อ่าแต่เพิ่นไปสองบอนโทรมาว่าบ่มีเนาะเห็นแต่รถแต่ว่าคนขับกลับบ้านเบิดพี่น้องครับผู้ อ่าทางไสยะผู้พี่น้องแถว เขตหมู่บ้านไปตองเหลืองพี่น้องเนาะ ไสยะบุรี อ่า อืม ก็เลยจะไปหา อ่า รถเพิ่นตื้อๆมีก่อนนะวุ้นสิโทรถาม บอนที่วุ้นเคยใช้บริการเพิ่นเนาะ อ่า เปลี่ยนหลังคาเนาะ งามสีแดงของต้องเข้ากับ หาห้องนอนน้องเพิ่นเลยพี่น้องเลย ตอนนี้ก็ อ่ายังแต่นี่แหละพี่น้องเลยเนาะ แอมผาพี่น้องเลย อืม อืม เก็บพอเก็บ แค่นอนตาเรายังเห็นหุ่งคักอยู่นะพอเนาะ อ่าเห็นตะปูนอนแล้วก็เก็บปั๊บปั๊บรถพี่น้องเลย นี่นี่อู้หลายช้ำนี่อู้ระวังเหยียบเองเด้อ ตะปูอันนี้ฮะ งายบางช่างขึ้นมาเหยียบเนี่ยโอ้ยพอเอ้ย อันตรายแท้ๆนี่ อืม
ปูหมวกซ้ำเนาะ
ปูหมวกซ้ำ
เหยียบปิ้นปึ๊บเลย
พอบนนี้มีคุมีนะมาใส่ไว้บ่
อยู่ใน
หาทางหายังมาใส่ไว้เด้อ ยันเหยียบเองแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ มันตะปูหมวกซ้ำมัน แว่นทะเลขึ้นนั่นเลยโอ้ย อืม
ไม่คือไม่ค้างไม่
นี่
เนาะเดี๋ยวจะพาพี่พาน้องมาเบิ่ง
อืม
ใส่สังกะสีเข้าไปเลย งาม
อืม
ติดตามเนาะพี่น้องเนาะ แข่งฟ้าแข่งฝนโอ้ยมืดมาเลยพี่น้องเอ้ยมือเช้านี่
อืม
เนาะญาติเด้อบาดนี่พี่น้องเอ้ย
มืดมาแล้วทั้งน่ะ เดี๋ยวฟ้าวมาเด้อฝนเด้อ แล้วก่อน
อันตรายอันตรายนี่พี่น้องเอ้ย
อืม ฮึบ ฮึบ อ่า ไปไปพี่น้องเลย
เครียด
ฮะ
เครียดจำตามไม่ได้ซื้อจำเดียว
เครียด
อ่ามาเป็นกบ
เออ อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะกะคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แล้วอัปเดตพี่น้องเนาะ เป็นระยะระยะพี่น้องการม้างเฮือนน้องสอนนอกจากสร้างเพิ่นไล่เบิ่งไม้ตัวใดยังบ่พอไล่เบิ่งนำกันเนาะให้เพิ่น โทรหาแล้วก็ให้เพิ่นสั่งอยู่ห้านนี่พี่น้องเอ้ย อ่า อยู่ห้านใกล้ๆแล้วเนาะห้านทางโอ้ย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 เกิดเหตุบ่คาดคิดอีกละบาดนี่ <laughs> รถง่วงนอนแล้ว <laughs> เออ
เมาเหล้า
เออ ไปใช่โอเคพี่น้องไอ้เนาะผมก็จะขออนุญาตจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะพบกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็ขอบคุณขอบคุณขอบคุณขอบใจเนาะทางแม่ใจดีเนาะอยู่ทางต่างประเทศเพิ่นก็ได้ชดช่วยทางงบหลังคา อ่าคนเดียวของแม่เลยพี่น้องเนาะอยู่ทางหลังคาเนาะ อ่าก็ขอให้แม่จงอยู่ดีมีแห้งเนาะให้สูงส่งเนาะให้คนให้คนนับหน้าถือตาได้แม่เด้อเนาะให้บุญคำนำชูให้ได้บุญหลายๆเนาะผลบุญที่แม่เฮ็ดมาซอยมาในครอบครัวน้องสอนเนาะจงบุญคำนำชูแม่เดินทางไปไสมาไสให้แม่ตลอดปลอดภัยเด้อและเป็นโฮมโพมไซให้ลูกให้หลานตลอดไปเด้อแม่เด้อเนาะอ่าแม่เพิ่นก็ซอยทั้งประตูเรียกกับหลังคาพี่น้องเนาะ อ่าก็ขอให้แม่เพิ่นได้อยู่ดีมีแห้งให้สุขกายสบายใจเด้อแม่เด้อปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะสิ่งสำคัญก็ขอให้แม่อยู่ดีมีแห้งให้สุขกายสบายใจเด้อแม่เด้อ เอาสำหรับคลิปนี้ขอลาก่อนพี่น้องสบายดีกันเบิดสุขุสุขคนอยู่ดีมีแห้งเด้อ เอาทางสร้างเพิ่นว่าต้องการไม้สี่แปดสิบเซนพี่น้องเอ้ยเนาะ สิบเซนสิไปเท่าไหร่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาเดี๋ยวไล่เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย อ่า ก็คือสิเพียงสิพออยู่ดอกเนาะตกเซนหนึ่งก็ ประมาณสองร้อยกว่าบาทพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า